มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับนะฮะสำหรับเรื่องราวของโอ้โหการแข่งขันวัดสมองนะฮะของบรรดาวัยรุ่นเยาวชนไทยนั่นเองครับ
ครับ ใครที่รอลุ้นนะฮะว่าทีมไหนนะฮะจะเป็นผู้ชนะเลิศนะครับในการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปีนี้ 2557 นั่นเองนะครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับหรือ Thailand Robot@Home Championship 2014
เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับที่ทาง SCG เนี่ยจัดร่วมกับสมาคมวิชาการหุ่นยนต์แห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยมหิดลครับนี่
ครับ วันนี้ก็ต้องไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยไปมากกว่านี้ละเพราะว่าเราจะมีภาพบรรยากาศมาให้ดู
ทำไมฮะเฮีย อ๋อ
ดูวันแข่งขันกันเลยดีกว่านะฮะว่าทีมไหนจะคว้ารางวัลยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะฮะกับ
ครับผม
Thailand Robot@Home Championship 2014
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เจไดอยู่ที่งาน Thailand Robot@Home Championship 2014 นะครับ ที่ SCG Experience CDC นั่นเอง งานนี้เนี่ยจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2557 นะครับ แล้วก็อยู่ในรอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ถือว่าเป็นวันที่สำคัญเพราะว่าจะเป็นวันประกาศผลทีมผู้ชนะด้วย แล้วก็การแข่งขันเนี่ยเข้มข้นมากแน่นอนนะครับ ผมว่าไปติดตามการแข่งขันกันเลยดีกว่านะครับ ไปดูกันเลยครับ Thailand Robot@Home Championship 2014 ปีนี้จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วครับ โดย SCG ร่วมกับสมาคมวิชาการหุ่นยนต์แห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยมหิดล มีเป้าหมายเพื่อที่จะยกระดับความสามารถของน้องๆเยาวชนไทย ด้านการพัฒนาหุ่นยนต์บริการ ไปสู่เวทีระดับนานาชาติ ซึ่งปีนี้มีทีมที่ผ่านการพิจารณาเข้าสู่การคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศ 8 ทีม จาก 8 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ลักษณะการแข่งขันหุ่นยนต์เพื่อนอัจฉริยะหรือ Robot at Home ในปีนี้จะเน้นเรื่องการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุ โดยจะมีการทดสอบหุ่นยนต์ตามภารกิจต่างๆ ตามกติกาและมาตรฐานการทดสอบ รวมถึงการแสดงความสามารถพิเศษของหุ่นยนต์ และการปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ เรียกได้ว่างานนี้น้องๆแข่งกันอย่างเข้มข้นคู่คี่สูสีน่าตื่นตาตื่นใจในความสามารถของเยาวชนไทยจริงๆ และนี่คือทีมชนะเลิศที่ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษาไปครับ ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยพิเศษมาก คือมีผู้ชนะเลิศถึง 2 ทีมด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
ทีม True Idea ครับมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
ทีมดงยางครับมาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ
ถามกันว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงกันบ้าง
ก่อนอื่นนะครับคือพวกผมเป็นน้องใหม่ของดงยางครับคือเพิ่งเข้ามาปีนี้เป็นปีแรกครับ
อ๋อ เป็นรุ่นต่อรุ่น เป็นรุ่นพี่
ใช่ครับ
แล้วเตรียมตัวมานานไหมครับ
ก็ประมาณ7 เดือนได้ครับ
7 เดือน ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ตื้นตันใจครับได้
ครั้งแรกเลยที่มาแข่งด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ดีใจมากครับตื่นเต้นมากไม่คิดว่าจะได้
เตรียมตัวมานานแค่ไหนครับ
ครับผม ก็ประมาณ6 เดือนได้อะครับผม
6 เดือน
ครับผม
ฝากถึงน้องๆหน่อยครับ หรือว่าเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะลองเข้ามาประกวดในสักครั้งหนึ่ง
ก็คิดว่าถ้าน้องๆสนใจอะครับก็ขออย่างเดียวขออย่างแรกคือมีความชอบและมีความตั้งใจที่จะศึกษาเรื่องพวกนี้ครับมันไม่ยากเกินไปหรอกครับ คือบางคนอาจจะมองว่ามันหุ่นยนต์มันเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่อะไรที่ถ้าเราสนใจมันเราก็ทำได้ครับผม
เข้ามาศึกษาอะไรได้นะครับไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของตัวเราเองครับ
ครับผมโอ้โหสำหรับปีนี้นะฮะถือว่าได้แชมป์ร่วมนะ ปีหน้าขอให้มารักษาแชมป์ด้วยกันทั้งสองทีมด้วยละกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ Thailand Robot@Home Championship 2014 นับว่าเป็นการแข่งขันที่ส่งเสริมให้น้อง ๆ ได้ฝึกฝน และเรียนรู้ถึงการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ ที่เป็นนวัตกรรมเพื่อการให้บริการและดูแลช่วยเหลือผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดี เป็นการยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีของมนุษย์และสังคมโดยรวมอีกด้วยสำหรับน้อง ๆ คนไหนที่อยากมีส่วนร่วมกับการแข่งขันแบบนี้บ้าง ฝึกฝนตัวเองไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้านะครับ
โอ้โห นี่เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะเฮีย
ครับ
โอ้โห โดยเฉพาะโครงการนี้เพื่อพี่โดยเฉพาะด้วย
ทำไมอ่ะ
ช่วยเป็นทำหุ่นยนต์เพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุ
<laughs> ขอบใจนะ
ไม่แต่หุ่นยนต์กับมนุษย์เราผมว่าในอนาคตมันต้องใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆเข้าไปอีกอ่ะเพราะว่ามันจะมาช่วยแบบ
จริงๆเพราะ เขามีงานวิจัยแล้วไงว่าหุ่นยนต์มันจะเริ่มแบบว่าฉลาดกว่าคนไปเรื่อยๆเพราะบางทีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถอัดเข้าไปได้แบบทุกภาษาทั่วโลกได้
ยัง ใช่ แล้วใส่ Google เข้าไปอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าเหมือน Siri เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วอย่าง
ฮะ ก็สะดวก
คือมนุษย์เรามันเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเริ่ม save ตัวเองมากขึ้น
เริ่มขี้เกียจ
อย่างเช่นงานบางอย่างที่แบบอย่างพวกงานโรงงานนิวเคลียร์อะไรอย่างเงี้ย
เอาปล่อยมันไปปล่อยให้มันทำไป
ก็ไม่ต้องอันตรายมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยอีกหน่อยแบบพี่เป้แบบต้องปัสสาวะบ่อยๆนี่ก็มีหุ่นยนต์มาคอยอุ้มพี่ไปฉี่มีอะไร
ไม่ต้องละผมว่าผมต่อสายเลยแล้ว ผมไม่ต้องมาอุ้มไม่เป็นเสียเวลาเอาถ้าจะขี้เกียจขนาดนั้นอ่ะ
แรง นะฮะนี่ก็เป็นโครงการดีๆอะไรแบบนี้นะครับที่เรามาฝากกันนะฮะเดี๋ยวจะมีดีอะไรอีกมาฝากอีก
ฮะ นี่ไงเขาบอกว่าอนาคตมันจะมีนี่อีกอะไรนะ
มีอะไรฮะ
ไอเนี่ยไอรอนแมนอ่ะ
ใช่อนาคตผมมีหนี้แล้ว
ไม่ใช่
ครับผม
คุณมีอยู่แล้วนี่อ่ะมันไม่ใช่อนาคตนี่ไงหุ่นไอรอนแมนอ่ะ
ครับผม อ๋อ
มันเริ่มพัฒนาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วนะ แล้วมันจะเป็นแบบหุ่นยนต์แบบนั้นจริงๆเหมือนในหนังคุณผู้ชม อีกหน่อยมีแน่ๆชอบ
ครับผม โหถ้าบินชนกันกลางอากาศนั้นเคลมประกัน
ไม่รู้กัน อันนี้ค่อยว่ากฎหมายกันตามต่อไปแต่ที่แน่เดี๋ยวไปคุยกับคนนี้หน่อยไหม
แล้ว จอดฉีดพื้นไม่ได้